สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมา หาเช็คดูนะครับนกที่ ถ่ายขนแล้วนะครับ ขนนะครับจะต้องเปลี่ยนสีเป็น สีขนบ้าน ไม่พอนะครับ จะต้องเป็นนกที่ขนแน่น ขนเรียบนะครับไม่พังนะครับนี่คือนกที่ ควรที่จะเลี้ยงหลังจากที่นกถ่ายขนแล้ว นะครับนี่คือประเด็นสำคัญนะครับผม ก็จะพอมีอยู่ครับนกที่ถ่ายขนแล้วสวยๆนะครับก็คือขนแน่นขนอะไรนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะยังไม่รู้ว่านกขนแน่นเป็นยังไงนะครับเราสามารถดูได้ตั้งแต่ตอนที่ นกเหยียบพะเนียดแล้วเราเอาลงมาดู นะครับมันก็จะ ทำให้เราเห็นว่านกตัวนี้ขนต่างกันนะครับขนแน่นขน ไม่แน่นนะครับนกขนแน่นดียังไงนกขนแน่นคือนกที่ เลี้ยงง่ายขึ้นเร็วครับพี่น้องครับ และยิ่งถ่ายขนแล้วยิ่งขนยิ่งจะสวยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็คือ นกภูสิงห์นะครับนี่ตัวนี้ นะอันนี้คือนั่นเลยแล้วก็มี อีกอยู่ครับตัว2ตัวที่ขนสวยๆนะครับแล้วก็ขึ้นเร็ว นะครับ 2-3 ตัวแหละนะครับ พวกที่ขนไม่สวยส่วนมากผมก็ปล่อยไปหมดแล้ว นะครับเกือบจะหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ เดือนที่แล้วปล่อยไปแล้ว5ตัวนะครับในตรงนี้นะครับปล่อยไป5ตัว ถ้าไม่ดีก็ไม่เอาไว้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูว่า ตัวไหนบ้างนะครับที่คาดว่านะครับ จะไม่ได้ทิ้งแน่นอนนะครับ ให้เราดูที่ขนนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยว ผมจะเอาลงมาให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่านกอยู่สูงมาก นะครับนกอยู่สูงมีทั้งนกที่ผมต่อได้และนกที่ แบ่งมานะครับแบ่งมา เนาะอันนี้ก็ต่อได้ ตัวนี้ก็ต่อได้ตัวนี้แบ่งมากับอาจารย์แหลมมาเพราะว่าผมเห็นมันเป็นขนบ้านแล้วขนแน่นดีนะครับก็เลยเอามาแล้วก็ตัวนู้นนะครับตัวของอาจารย์ยันตัวนู้นนะครับนก เป็น3ห้อยนะครับนกตัวนั้นนะ3กุกห้อยครับ อันนี้ก็คึกจัดครับพี่น้องครับเพราะว่า ถ่ายขนยังไม่สุดนะครับแต่ว่าคึกเหลือเกิน นะครับเพราะว่านี่แหละผมจะพาดูนะครับโอเคเดี๋ยวลงมาดูครับทีละตัวแล้วกันนะครับ ครับมาดูตัวแรกครับพี่น้องครับตัวแรกนี้เป็น นกเฉลยเจ้าหลิวภูพานนะครับแต้มแรกครับอยู่ตรงในหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้องครับ นะผมเอาเจ้า หลิวภูพานนั้นไป ฝึกนะครับไว้นะครับ ต้นไม้นะครับ กลับมาติดเฉลยครับ เป็นแต้มแรก ของเขาครับ นกตัวนี้ขนนี่แน่นมากครับพี่น้องครับ ซึ่ง ตัวแรกที่ผมได้นะครับ บริเวณในหมู่บ้านนี้ก็คือเจ้าจัดสรรนะครับ ถ้าท่าน ติดตามผมนี่จะรู้จักเจ้าจัดสรรคือได้บริเวณ ในหมู่บ้านนี้ ซึ่งเจ้าจัดสรรนี่ขนไม่ค่อยสวยนะครับ เอามาเลี้ยงแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ สุดท้ายได้ปล่อย นะครับ ได้ปล่อยคือสู่ธรรมชาตินะครับ แต่ตัวนี้นะครับ นึกว่าจะเป็นเหมือนกันครับ ไม่ครับ ตัวนี้ขนแน่นนะ แต่นกบริเวณนี้ มันมีอยู่ทั่ว คือมันมาจากทั่วสารทิศนะครับ มาอยู่ ในหมู่บ้านนะครับ มาทั้งฝั่งทาง ทิศเหนือบ้างทิศใต้บ้างนะครับ แล้วแต่นะครับ บางทีก็ อยู่ภายในหมู่บ้านก็มี อย่างเช่นเจ้าจัดสรรตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ อาจจะเสร็จใครไปแล้วไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ทราบว่าเป็นตระกูลเขาหรือว่ายังไงไม่ทราบนะครับ แต่ตัวนี้ขนแน่น นะครับ ขนแน่นนะครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับ นกที่ขนแน่น นะครับ ขนหน้าอกนี่โอ้โหเป็นแผงแบบยาวเรียงกันนะครับ เป็นแถวแบบสวยมากนะครับ ต่างกับตัวที่ ขาดแว่นนะครับ ขาดออกบ้างหรือว่าแบบ มันไม่เรียงกันเป็นแถวครับ เป็นขาดเป็นคือไม่ จะพูดยังไงครับ จะให้เข้าใจนะครับ มันจะแบบว่า มีขนหลุดร่วงไปขึ้นไม่เต็มอะไรประมาณนี้คล้ายๆนั่นแหละนะครับ แต่ว่านกที่ขนเต็มคือขนมันจะฟูฟ่องเลยครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะเวลานอนตอนกลางคืนนะครับ นกจะแบบว่าโอ้โห นะครับ จะแผ่ลงมาปกคลุม นะครับ ที่ ขาเลยครับ แล้วก็คอนปกแบบมิดเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับ นี่คือ นกที่ขนแน่นนะครับ แล้วก็ถ่ายขนนี่ควรจะเป็นขนบ้านนะครับ บางตัวนี่ถ่ายขนมาแล้วนี่ ไม่สวยครับทำไมถึงขนไม่สวย เพราะว่า นกมันไม่อยู่มันไม่นิ่งนะครับ มันทำให้นกนั้น ดิ้น นะครับ ดิ้นแล้วไม่กินอาหารก็ไม่เป็นปกติใช่ไหมครับ แถมดิ้นแล้วก็ไม่มีเวลาแต่งขนไม่มีอะไรเงี้ยนะครับ ไม่มีเวลาเอาน้ำมัน นะครับ ที่จุกตรงตูดนะครับ มาแต่งขนมาไซขนนะครับ มันจะทำให้ คนถึงถ่ายมาแล้วมันก็เหมือนแบบ ขนยังไม่เงางามนะครับ นกพวกนี้ผมว่าเลี้ยงไม่ค่อยขึ้นครับ สู้ที่พวกถ่ายขนมาแล้วนี่ก็คือเป็นขนบ้าน สวยงามนี่คือเลี้ยงขึ้นนะครับนี่ ตัวนี้ผมก็คิดว่าจะได้เล่นอยู่ครับพี่น้องครับ นะ เพราะว่ามันผมเห็นพัฒนาการคือมันคูมันอะไรดูครับดูขนตรงหน้าอกนะครับเนี่ยเรียง เป็นแถว ชี้หนาฟูเลยครับพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ขึ้นคูขึ้นอะไรแล้วคูเดียวคูอะไรแล้วนะครับ นี่แหละตัวแรกที่ ผมนำมาให้ดูนะครับว่า ขนแน่นนะครับเป็นอย่างไรนะครับ แถมเลี้ยงขึ้นอีกต่างหาก นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองเอาเทียบคูดูนะครับ ไม่เคยเทียบคูนะนกตัวนี้จะคูไหมนะครับ ขออนุญาตเอานกมาเทียบคูครับ ครับโอ้ เพิ่งเทียบคูเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย ไม่เคยเอามาเทียบคูเลยครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับนก อาจจะยังไม่เก่งครับนกดูครับ นกใหม่ต้องรอตัวเปิด นี่ครับ โอเคนะครับ สำหรับนก ตัวนี้นะครับ ครับก็นี่แหละครับประมาณนี้นะครับอาหารก็ยังไม่ให้ได้ นั่นนะครับแค่ข้าวกับหินเท่านั้นนะครับข้าวหินน้ำเท่านั้นนะยังไม่มีดินยังไม่มีเม็ดมิลเลตให้นกกินนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับนี่คือคัดจากขนที่แน่นนะครับนก ไม่เคยเอาลงมาครับนก <laughs> เลี้ยงทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับพี่น้องครับรอให้ได้อายุก่อนนะผมว่าได้เล่นครับนกตัวนี้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเอาตัวอื่น นะครับมาลองดูอีกนะครับว่า จะผ่านไหมนะครับสำหรับนกที่ขนแน่นที่ผมคัดไว้นะครับ เปิดก่อนนกเก่าอีกด้วยครับนกตัวนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่า ผมคัดมาด้วยการดูขน นะครับว่า เป็นนกขนแน่นครับพี่น้องครับนกตัวนี้ เอามาจากอาจารย์ยันนะครับซึ่ง เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งที่นำมาทดลองนะครับ ท่านก็เลยให้ผมเลือกเอา นะครับเอามาให้ผมดู2ตัวครับนก ดูครับ ขนแบบฟูฟ่องมากครับนกตัวนี้ใช่ไหมครับ เก็บ ตรงไหล่ปีกครับดูครับมันเอา ขนนะครับมาคุมไหล่ปีกเลยครับพี่น้องครับดู เนี่ยขนแน่นครับนกลักษณะนี้คือ ดูได้เลยว่าขนแน่นครับนกเห็นไหม ตัวนี้เป็นสามห้อยนะครับ แต่ช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยได้ยินครับแรกๆได้ยินอยู่ นะนี่ครับ นะครับนกอยู่แล้วครับนกลักษณะเนี้ย นะครับไม่ดิ้นมาดูครับขนหน้าอกโอ้โห นะครับเรียบกริบเลยครับผมฟูฟ่อง นะครับเห็นไหม นกจะเอา ขนนะครับมา ปิดนะครับตรงไหล่มันนะครับตรงไหล่ของปีกนะครับนะ นี่แหละอีกตัวหนึ่งนะครับโดยการเลือก นก จาก ขนแน่นนะครับขนแน่น นี่อีกตัวหนึ่งนะ ไม่ เพิ่งเอามาเทียบคูนี่แหละพี่น้องครับแต่ผมเห็นว่ามันน่าจะคู นะครับอีกหนึ่งตัว คัดจากขนครับ โอเคเดี๋ยวไปดู อีกสักตัวแล้วกันนะครับนกที่ จับมานะครับแล้วกันนะครับเนาะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับตัวนี้จับมาตอนที่ มันถ่ายขนเป็นนกบ้านแล้วนะครับไม่ได้จับมาตอนเป็นนกที่ได้ ใหม่ๆนะครับ มันจะคูหรือเปล่าครับ นก ใหม่ๆเลยนะครับนี่นก เจ้าสามก็คูไปแล้วครับนกใหม่อย่างนี้แหละ <laughs> คูไม่ค่อยเนียไม่ค่อยทนครับนก คูครั้งหนึ่งแล้วก็ จบ ดูครับ ต้องรอนิดนึง ครับ ครับขนนี่ฟูฟ่องทั้งสองตัวครับดูครับสนับปีก ตรงหัวไหล่ครับสองตัวนี้ขนคุมนะครับ ขนคุมหัวไหล่ ครับ ดูครับจิตใจ เจ้าสามก็ไม่ธรรมดาครับไม่ยอมเหมือนกัน <laughs> นกปลายปีครับ นกเจ้าสามนี่ปลายปี ดูครับ เอาออกก่อนครับ เนี่ยครับการคัดนกของผมนะครับโดยการ เอา ขนนะครับขนแน่นขนอะไรเนี่ยนะครับ เข้าไป เป็นสูตรนะครับในการ เลือกนกนะครับในการดูนกครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอามาล่าสุด นะครับกับอาจารย์แหลมนั่นเองนะครับ นี่ ดูครับขนฟูฟ่องครับพี่น้องครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนกขนแน่นนะครับตัวเล็กก็ดูได้ ตัวใหญ่ก็ดูได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ ว่ายัง ดูยังไงแล้วก็ สังเกตยังไงนั่นเองนะครับนี่ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ สาระวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะเน้นนะครับผมจะเน้นว่าการดูนกนี่คือหนึ่งก็คือขนแน่นตั้งแต่ได้มาจากป่าเลยนะครับขนต้องแน่นขนต้องฟู นะครับถ้าขนหยิกย้องขนขาดขาดคาท่อนคาแท่นนี่ไม่เอาครับ แม้กระทั่งลายเม็ดคอหรือ อย่างอื่นนะครับที่แบบบางๆเนี่ยผมจะไม่ค่อย อยากจะจับเท่าไหร่ครับแต่ถ้าแบบสนับปีกก็หนาใช่ไหมครับลายเม็ดคอก็หนาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ขนหน้าอกนะครับหรือว่าอะไรนี่ หนานี่ จับไว้ก่อนเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ฝากมือใหม่เซียนใหม่นะครับคัดนก ด้วยการดูขนนะครับคิดว่าคงจะไม่ยากจนเกินไปสำหรับ การดูนะครับการดูการสังเกต การวิเคราะห์จุดนี้นะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆนะครับที่ มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมนะครับ ไปก่อนครับพี่น้องครับนะครับ จิตใจนะครับ จิตใจดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับพี่น้องครับนก ดู ครับ ดูครับสั่นดิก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 เลยครับ โอเคครับผมฝากมือใหม่เซียนใหม่คัดด้วยนะครับจะได้นกดีครับ